ว่านหางจระเข้ หากปลูกจนออกดอก จะนำพาโชคลาภเงินทอง ให้ไหลเข้ามาหาผู้ปลูกและทุกคนในครอบครัว ว่านหางจระเข้เป็นพืชที่มีเนื้ออวบอิ่ม และมีมากกว่า สามร้อย สายพันธุ์ มีทั้งสายพันธุ์ที่มีขนาดใหญ่ไปจนถึงขนาดเล็ก ว่านหางจระเข้ยังมีสรรพคุณในการช่วยสร้างภูมิคุ้มกัน ช่วยชะลอความแก่ของเซลล์ ช่วยเสริมสร้างการทำงานของร่างกาย ช่วยลดการอักเสบของผิว ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ และดูดซึมของวิตามินได้ดี นอกจากนี้ว่านหางจระเข้ยังช่วยดูดซับสารพิษจำพวกฟอร์มาลดีไฮด์ที่ทำให้เกิดการระคายเคืองต่อผิวหนังของเราได้ อีกทั้งยังช่วยฟอกอากาศให้กับเรา ให้มีอากาศที่บริสุทธิ์
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆ จากช่องเกษตรตั้งตัวนะครับ